โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในเกม supersus นะครับทุกคนวันนี้เราจะไปเล่นเป็นนายอำเภอกันนะครับทุกคน ไปเราวันนี้เราไปเล่นนายอำเภอกัน ผมมีปัญหาอย่างหนึ่งอะ ที่มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับทุกคนหรอก แต่ว่า พอเวลาผมเล่นแล้วมันไม่ได้คุกกี้อะ เล่นด่านแบบนี้แล้วผมไม่ได้คุกกี้อะ คือแบบไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะ ว่าของผมมันบั๊กหรือเปล่า แบบพอเราชนะแล้วมันไม่ได้คุกกี้เลยอะแพ้ก็ไม่ได้อะพอเวลาได้ เอ็ม วี พี ก็ไม่ได้อะ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรอะ คือใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะ อืม ผมลองลบแล้วโหลดใหม่แล้วก็ไม่ได้ ไปเราจะเป็นนายอำเภอไหม ไม่เป็นแล้วนายอำเภออะ เฮ้ยทหารผ่านศึก ให้มันเลือก
ความยุติธรรมมาเสิร์ฟถึงที่แล้ว
นายอำเภอแหละ ไปไปเราเป็นนายอำเภอ มีโจ๊กเกอร์ด้วย มีตะกะสไนป์ อืมแล้วก็ไปแล้ว ไอ้ขาว ไอ้ขาวเตรียมตัว สีขาวโจ๊กเกอร์ ใช่ปะ
คุณ ตอนนี้ไม่
คนผมรู้แล้วว่าใครเป็นฆาตกร แต่ว่า แต่ว่าไอ้มันมันเป็นโจ๊กเกอร์อะ อาจจะเป็นโจ๊กเกอร์อะไม่ไม่ไอ้ขาวอะมันอาจจะเป็นโจ๊กก็ได้เดี๋ยวผมไปยิงเอง ไปเราเป็นนักยิงปืน
เกอร์โจ๊กเกอร์มันฆ่าไม่ได้นะ
ไม่มันอาจจะเจอศพแล้วรอคนมาแล้วมันก็ทำเป็นโดดท่ออะ
ไม่ไม่ครับเอออะไรสีสีขาวสีขาวมันฆ่าคนไม่ได้ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่โจ๊กเกอร์อะ ไม่เป็น เป็นเป็นต้มเป็นต้มเป็นขาวเป็นต้มเป็นว่าไม่ได้เป็นโจ๊กเกอร์ครับ เป็นฆาตกร
โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปยิงนายนะ
มาแล้วไม่รู้เขาเขารู้แล้วว่าเป็นฆาตกรอ่ะ บอกมาแล้วรู้หมดแล้ว เป็นทนายผมเป็นทนายส้มก็เป็นฆาตกรนะผมเป็นทนายพวกส้มเป็น
ไปส้มไปแล้วทุกคน
โอเคงั้นก็โหวตไปเลยขาวกับส้ม
ขาวอยู่นิ่งๆนะสีขาวอยู่นิ่ง
ต่อไปก็ขาวแล้วก็ตัวกลางตัวกลางเหมือน
ๆเฮ้ยอย่า
ตัวกลางยังไม่รู้เลยว่าใครเป็น
อย่ากดปุ่มนะ
สีสี
อย่ากดปุ่มนะอย่ากดปุ่ม
เด็กวะ
เราขอยิงนายได้ไหมสีขาว
เมื่อกี้สี
โอเคเรารอลั่นไกลเลย
สีม่วงเป็นไรอ่ะ
นายอำเภอไง ตอนนี้ก็เหลือแค่ตัวกลางใช่ปะอืม
ไม่ครับคุณเหลือตอมขมือบตัวเดียวครับ
เหลือตัว
เหลือตอมขมือบคนเดียวผมว่าน่าจะใช่
โอเคนั่นข้ามไปข้ามไปเดี๋ยวผมไปลั่นไกลใส่มันเอง
ไปเป็นคู่ใครจะไปสีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราไปกับมิ้นท์นะเราไปกับมิ้นท์เดี๋ยวเราไปกับมิ้นท์
สีอะไรไปกับเรา
เออ เราไปกับมิ้นท์นะถ้าเราตายอย่ากดปุ่มนะ
งั้นผมไปกับเขียวแล้วกันแล้วสีแดงอ่ะจะไปกับใคร
ไอไอไอเหลืองอะโจ๊กเกอร์นะไอเหลืองโจ๊กเกอร์
โจ๊กเกอร์มันฆ่าไม่ได้โจ๊กเกอร์มันฆ่าไม่ได้
อืม
ไม่โจ๊กเกอร์มันฆ่าได้แต่ว่าถ้าโจ๊กเกอร์คุณฆ่ามันก็จะเออไม่ชนะแน่นอนถ้าคุณฆ่าโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์มันก็จะชนะเกมนี้
อะไรอ่ะ คือมันจะไปชนะได้
นี่สงนี่สงสัยสีเขียวแล้วเนี่ยสีเขียวมันโหวตอยู่ตัวเดียว
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปยิงแดงนะ เดี๋ยวจะ
เอ้ย
อืม
แล้วใครจะไปกับเราอ่ะ
กินเด็ก
ตามไอ้แดงไปเลย
ม่วงอยู่ไหมนะ
อืมมันโดดไปแล้ว เรารอลั่นไกลเลยทุกคน รอลั่นไกลเลยอ่ะต่อแตกเองอีกเฮ้ยสีเขียวสีเขียว
เอ้ย
เมื่อกี้สีเหลืองสีเหลืองยิงเราอ่ะ มันตายอยู่หน้าห้องอ่ะ มันตายอยู่หน้าห้องเนี่ยเนี่ย
คุณคุณ
มีคนตาย
ใช่ใช่มันมีคนตาย
ใครใครตาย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 
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เนี่ย
ทางนี้มีคนตาย
ไป ไอ้สีเหลืองเป็นนายอำเภอนะเมื่อกี้ยิงผม
หมอมันชุบอยู่หมอมัน
ไปเออ โอเค ผมว่าเหลือแต่น้ำเงินแล้วแหละ
สีแดงตายได้ไงอ่ะ
เฮ้ยมันเหลือตัวกลางมันเหลือตัวกลางสีผมลบ
ทุกคนทุกคน
สีแดงอ่ะตายได้ไง
ทุกคนโหวตน้ำเงินเมื่อกี้สีเหลืองยิงผมแล้วสีเหลืองตาย เรารู้แหละเขียวเป็นหมอเหลืองเหลืองนายอำเภอโหวตน้ำเงินไป
เราเป็นเดี๋ยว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 มันอาจจะโจ๊ก
ไม่ไม่ไม่โจ๊ก
ไม่บอกอาชีพทุกคนมาเลยก็ได้
สีฟ้ามิ้นเป็น
บอกอาชีพมาเรารู้แล้วว่าสีเขียวเป็นอะไรสีเขียวสีเขียวเป็นหมอ
เออถ้าเราถ้าเราตายก็ชุบเราด้วยนะ
เหลืองเป็นไรเหลืองเป็นไร
ไอ้นี่
พี่ครับมาตรงนี้หน่อยสิอยากลอง
เออ มาตรงนี้หน่อยดี เนี่ยคุกกี้มันไม่ได้
สีอะไรหายวะ
ความยุติธรรมจะไม่ทรยศตัวมันเอง
โอเคครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างชอบคลิปนี้หรือเปล่า ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย